ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม inbox นะคะ ซึ่งครูเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์นานมากแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม <coughs> I love you ค่ะ ก็เลยมาตอบคำถามสั้นๆใน inbox นะคะ ที่มีคนถามกันเข้ามานะคะ อยากไลฟ์มากเลยนะคะ แต่ว่าก็เกรงว่าจะไม่ไหวเนาะ เอาไว้เดี๋ยวเราหายดีเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาตอบคำถามนะไปไลฟ์ให้กันนะคะ โอเค สำหรับคำถามนี้ก็คือนะคะ เอ่อ ได้ติดตามดูครูแอ้มานะคะ สักพักหนึ่งแล้วเนาะ น้องคนนี้นะคะ ก็บอกว่าเลยตัดสินใจว่าจะ inbox มาปรึกษานะคะ ก็คือคบกับแฟนมาทั้งหมด สิบสาม ปีด้วยกันนะคะ รวมแต่งงานก็ แปด ปี อีก แปด ปีเนาะ เพิ่งเลิกกับแฟนไปนะคะ แล้วก็มีอาการฝันร้ายนะคะ ผวาอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าพอได้ดูคลิปเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าอาการดีขึ้นก็ยินดีด้วยนะคะ ทีนี้อยากจะสอบถามว่าตอนนี้นะคะ ยังติดต่ออยู่กับสามีเก่าอยู่นะคะ เพราะว่าต้องทำงานร่วมกัน แต่คุยกันทางแชทนะคะ ไม่ได้เจอหน้าเนาะ แล้วก็คุยเรื่องงานเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยยังใช้สรรพนามที่เรียกว่าเขากับตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ยังพูดคะ ค้าขาอะไรประมาณนี้เนาะ ให้กับเราอยู่เหมือนกันนะคะ โดยปกติเขาก็เคยพูดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยพยายามเป็นมืออาชีพมากที่สุดโดยที่จะพูดเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเท่านั้นเนาะ ไม่ได้ไปตามส่องเฟซเขาตามส่อง ไอ จี เขาแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้อัพ status ให้เขารับรู้ด้วยว่าเราเป็นยังไงเนาะ ความเคลื่อนไหวเป็นยังไง แบบนี้เรียกว่า no contact rule ได้หรือไม่นะคะ ต้องบอกว่ามันเรียกว่า no contact rule ไม่ได้ เพราะเรายังติดต่อกับเขาอยู่ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเคสนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าเขายังมีปฏิกิริยาในการพูดตอบโต้กับเราอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกมาว่าเขามีมือที่สามหรือว่ามีใครเนาะ หรือว่าเราไม่รู้ก็ตาม มันไม่ใช่ no contact rule แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเกรงมากว่าเออจะแบบไม่ติดต่อหรือว่ายังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังพูดดีกับเรา เราก็สามารถพูดดีกับเขาได้ เพียงแต่ว่าพูดในลักษณะที่ว่า เขาไม่ได้ใช่แฟนเราแล้วอะ พูดง่ายๆนะ เหมือนเขามาจีบเรา หรือว่าเรารู้สึกว่า เออ ก็พูดได้ พูดให้เขารู้ว่าเรามีความสุข เหมือนเราอะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่ถ้าเขามาส่องเฟซ ไอ จี เรา เราจะไม่อัพ status ถ้ามันเป็นปกติของเราที่เราอยากจะอัพมันขึ้นมานะ ก็อัพได้นะคะ มันจะอัพ status ที่เป็นความสุข เท่านั้น ให้เขาเห็นเราว่าเรามีความสุข ให้เขาเห็นเราว่าเราเนี่ย happy ดีขึ้นนะ ไม่ใช่ภรรยาคนเดิมในเวอร์ชั่นที่เขาเคยเห็นมาแต่เก่าก่อน อาจจะแบบทะเลาะกัน หรือว่าเป็นภรรยาคนเดิมที่รู้สึก ดูแย่ๆอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเป็นภรรยาคนใหม่ที่แบบใช้ไรเฉิดฉายกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะ ให้เขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเราในทางที่ดีขึ้น อันเนี้ยก็น่าจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น บางทีบางครั้งเนี่ย ถ้าไม่ได้มีคนใหม่นะ มันจะอาจจะเป็นการที่ว่าเราอยู่ด้วยกันมานานจนมันชินชากับ ความเป็นตัวเองมากไปอะ พอทั้งคู่ชินชากับความเป็นตัวเองมากเกินไป มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออเบื่อได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเบื่อหนังสือเล่มเดิม เราก็วางมัน แล้วเราก็ไปหยิบหนังสือเล่มใหม่มาอ่าน เพราะฉะนั้นเราจึงมีหน้าที่ทำตัวให้เป็นหนังสือเล่มใหม่ ให้เขาอ่านแล้วแบบโอ้ย Amazing สนุกจังเลยนะคะ แบบโอ้หายไปแบบ สักพักหนึ่งแต่ทำไมแบบว่าดูแปลกไปดูดีขึ้นดูดูแบบ happy มากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ดูแบบดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปทำประชดประชันเขาหรือว่าไปอ่าไม่ดีกับเขาก็คือถ้ายังต้องคุยกันก็ดี ก็ดีดีไงดีไงดีแต่ว่าดีในที่นี้ก็คือดีกับเขาแต่ว่าแฝงไปด้วยว่าฉัน happy นะฉันสวยขึ้นนะฉันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็ลองปรับความเข้าใจกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นนะคะ <coughs> ถ้าหาย I love you เมื่อไหร่นะ แต่ไม่หาย I love you นะ หายไอเมื่อไหร่นะคะ จะมาไลฟ์ให้ฟังกันนะคะ I love you บ๊ายบาย